แต่มันร้อนนะก็เลยอยู่สะพานเกี่ยวม้าเนี่ย เอาปืน
ท่านผู้ชมครับคำสั่งแรกของผอ.สุภกิจโพประภาพันธ์ให้เรานำเรือท้องแบนกับรถบรรทุกพร้อมกับ อี อาร์ ที มาช่วยพี่น้องบางบัวทองส่วนอปพรจังหวัดราชบุรีได้รับคำสั่งจากนายณรงค์พลละเอียด รองผู้ว่าราชการจังหวัด ราชบุรีในฐานะที่รักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งให้อปพร อี อาร์ ที ของจังหวัดราชบุรีเคลื่อนที่เร็วลงสู่มาช่วยกันครับที่บางบัวทองช่วยให้เด็ดขาดไปเลยครับเพื่อให้พี่น้องไม่เดือดร้อน นะครับในในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนกว่าจะคลี่คลายครับ
อยู่ที่นี่แล้วอ่ะแต่ของเราไม่เข้ามาช่วยเลยมาโหนนะดูเลยโทรเข้าไปด่าเลย เดี๋ยวเวลาช่วยเขาบอกมันไม่พอเสบียงที่นี่มันไม่พอจังหวัด ตังค์มึงก็ตังค์ตั้งร้อยล้านมึงทำที่อะไรเขาเดี๋ยวเยอะแยะก่อน ทำไมมึงไม่ซื้อทีแรกเลย ผมไว้ก่อนที่แต่ตอนนี้มาซื้อก็ไม่มีแล้วอ่ะไม่มีเขาเขาเอาไปทางนครสวรรค์ช่วงก่อนอ่ะสองสามเดือนที่แล้วอ่ะ อ๋อเขาเอานั่นแหละเขาเขาอยู่ข้างบ้าน เอาไปกับตรงอะไรลวกก็ได้ลวกก็ได้ ทอดก็ได้เอานั่นแหละช่วยต้องช่วย
ดีไม่กลัวแกไม่ทิ้งพระก็เลย
เออนั่นแหละทำไปเถอะ
ขณะนี้พี่
นิดา
นิดา กำลังนำเราเข้าไปสู่บ้านหมู่บ้านเทพบัวทอง ซึ่งมีอยู่สองร้อยกว่าหลังคาเรือนจมทะเลครับมหาสมุทร มีแต่น้ำแล้วคณะของ อี อาร์ ที อปพรเขตสองสุพรรณบุรีประกอบด้วยอปพรดำเนินสะดวกอปพรสองพี่น้องอปพรอู่ทองอปพรราชบุรีโพธารามบ้านบ่อมะกรูด แล้วก็ของศูนย์เจ็ดสองนำเรือ
ไปตรงไหน
ไปเรื่อย
นำเรือ
ไปก่อนนี่ไปก่อน
เรือยางเนี่ยครับ ขนข้าวสารอาหารแห้ง เข้าไปให้พี่น้องที่อยู่ด้านในนะครับเพราะว่าขณะนี้ได้รับการร้องขอว่า พี่น้องที่อยู่ด้านในเนี่ยไม่มีน้ำไม่มีข้าวเราก็ได้นำเรื่องของน้ำยาแก้เท้าเปื่อยไปด้วยเป็นยาเวชภัณฑ์นะครับเพื่อการช่วยเหลือขอขอบคุณคุณ จิตเจริญวิเศษแพทยา บริษัทคอสมาพบที่ได้ให้ยาเรามานะครับขอขอบคุณกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านบ่อมะกรูดกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านสิงห์ กองทุนแม่ของแผ่นดินโคกหม้อแล้วก็ยังมี ท่านรองณรงค์พลละเอียดรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นคนสนับสนุนกับการมาช่วยเหลือครั้งนี้พร้อมกับผอ.สุภกิจโพประภาพันธ์ขอขอบคุณท่านด้วยเครื่องมือหนักทั้งหมดเป็นของศูนย์ป้องกันเขตสองทั้งหมดครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในว่ามันวิกฤตแค่ไหนครับพี่น้องครับ
ลงไปเลย
พี่ไม่ว่าเรือปาดดิปาดนะเรือปาดนะ
เดินเดินเหมือนกัน
ระวังระวังเรือพายระวังเรือพาย
ริมแถบนี้
ยกห่างให้สมศักดิ์
ยกแล้ว
รู้สึกดีไหม
ท่านผู้ชมครับ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยมาสิบกว่าวัน
ถ้าเอกสนิท ถ้าอะไรที่จะเรียกว่าอะไร
ไม่ใช่สิบกว่าวันครับ สิบ สี่สิบห้าจังหวัด เสร็จแล้วก็ต้องอยู่ในสภาพอย่างนี้ครับ นี่ก็นำเรือ เรือยางครับเข้าไปช่วยผู้ประสบภัย ไปกับหัวหน้าทัศน์เนี่ยครับ เอ่อซึ่งเป็น เจ้าหน้าที่ชำนาญการพิเศษปภจังหวัดราชบุรี
แต่บอกเลยนะจะไปต่างประเทศอยู่แล้ว
แล้วก็
ไม่สั่งอนุมัติอยู่เนี่ย
เออแล้วก็การทำงานเนี่ยครับ อาศัยเวลาที่เรือเข้าไปแจกจ่ายเนี่ยก็ต้องงีบบ้างเพราะเดี๋ยวต้องขับรถกลับราชบุรี ชีวิตไม่เคย ชีวิตไม่เคยได้สบายเลยยามที่เห็นพี่น้องเดือดร้อน ครับเป็นครั้งแรกเลยที่ถ่ายคลิปวิดีโอแล้วนอนถ่ายแบบนี้กลับไปต้องไปฉีดยาบำรุงอีกสองเข็มครับพี่น้องครับ ถ่ายทอดสดจาก บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีประเทศไทยครับ